สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ออกมารันอินรถเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ค่อยได้ขี่อ่ะ ก็เลยเอาออกมารันอินนะทุกคน จอดนานอ่ะคันนี้ไปเรื่อยๆครับผม ผมไปเปลี่ยนสเตอร์มาด้วยทุกคน ลงสเตอร์หลังฟันหนึ่ง ผมลงสเตอร์ไปฟันหนึ่งนะทุกคน หน้าไมล์ก็ไม่ขึ้นนะทุกคน ไม่รู้ยืนพื้นเท่าไหร่ เหี้ย มีตำรวจ เยโด บังกับลูกพี่ดีกว่า ตำรวจชิบหาย ผมบ่รู้ ผมบ่รู้ ไปก่อนดีกว่า รถผมมันโช้คหลังมันอ่อนนะทุกคน ไม่รู้มันเป็นยังไง โอ้โห ไม่ได้เลย รถผมย้วยเกิน กระจกก็โอ้โห อะไรเนี่ย ดูไม่ได้เลย ออกมารันอินเฉยๆ <laughs> ไปได้เลยไหมวะ ไปไม่ได้ด้วย หลอนอีก ฮะ อย่างหลอนเลย ไปดีกว่า ค่อยๆ ไปดีกว่า ค่อยไป ค่อยไป เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนทุกคน น้ำมันมีแต่ผมก็จะเติมอะ เติมไว้ก่อน กันไว้ก่อน <laughs> ไม่ค่อยได้เอาออกมาขี่นะคันนี้ทุกคน ผมก็เลยจะขี่ไกลๆ หน่อย รันอินมันไปด้วยแหละ ลูกมันฟิต ผมไม่ค่อยได้ขี่ด้วยแหละคันนี้ โอเค เติมน้ำมันแป๊บ เอา E20 ไปเลยดีกว่า ใหญ่วะ ไปเรื่อยก่อนทุกคน ทันไหมเนี่ย กระจกหลังแม่งดูไม่ได้ โอ้โห อะไรเนี่ย ไปเลยแล้วกันผม โช้คผมก็ย้วยอีกอะ ทางโค้ง ทำไงอ่ะ โอ้โห กระจกเนี่ย กลับก่อนทุกคน มารันอีกแค่นี้แหละ <laughs> โอเค ผมจะเปิด G ดูนะผม อะไรวะเนี่ย โอ้โห กระจกเป็นนี่ โอ้โห เป็นอะไรของมันเนี่ย โอ้โห ออกมา run-in ช่วงล่างไม่ค่อยดีด้วยดิ เอโค้งไม่ได้ทุกคน ช่วงล่างไม่ค่อยดี โอ้โห โช้คก็ย้วยเกินทุกคน เวลาตกหลุมอะทุกคน มันยังไงวะ มันร่อนอะ รถมันร่อน ไปดีอยู่ทุกคน แต่เหมือนรถมันรออะไรไม่รู้ ก็ประมาณนี้ทุกคน ผมมา run-in เฉยๆ ไม่ได้ขี่นานนะคันนี้ทุกคน ก็เลยออกมา run-in โอเคทุกคน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน